วันนี้เรามาทะเลมากิน Tomahawk กัน แล้วก็มานวดเนื้อด้วยน้ำมันมะกอก แล้วก็สมุนไพรไทย เกลือมา พริกไทยมา
ร้อนไปมันไม่อยากจะโดนน้ำหนัก
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะใช้ ชิ้นส่วน Tomahawk ทำเมนูอะไร เรา จะทำการ อบ Tomahawk อบฟาง ก่อนที่เราจะทำ Tomahawk อบฟางเราต้องเช็คลม เงียบ สนิท ไม่เป็นไร ลุย ก่อนที่เราจะกดเช็คไฟ เราครบแล้วนะครับ30 นาที Tomahawk อบฟาง จัดการ 1 2 3 เราจะได้เห็นกันแล้วครับ ว้าว โอ้โห นี่เห็นไหมครับ สิ่งที่เรารอคอย 30 นาทีนะครับ เราจะได้กิน Tomahawk อบฟาง นะครับ ระดับความสุก medium rare นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ แล้วเราก็ สิ่งที่เรารอคอยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับเซียนมาก เราดึงโดยที่ไม่ต้องยกขวดออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันปนเปื้อนนะครับ อ๋อ โอ้โห สีสันครับ สีสัน เรามาลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นมีเดียมแรไหม นี่ เป็นไงครับ โอเค เสร็จแล้วครับ Tomahawk โอ้โห medium rare อบฟาง ไป